สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับวันนี้นะครับเนาะมีญาติพี่น้องนะครับได้โชคลาภนะครับนะมาไหว้ขอพรนะครับองค์ปู่อินทรนาคราชหรือองค์ปู่อือรือนะครับได้โชคลาภนะครับในถ้ำจำลองที่เรากำลังสร้างสรรค์นะครับตอนนี้ถ้ำยังไม่เสร็จนะครับเนาะกำลังปั้นลำตัวของท่านนะครับแล้ว มีผู้คนได้มาไหว้ขอพรได้โชคลาภนะครับได้หลักแสนหลายแสนนะครับหลายงวดติดงวดนี้ก็บอกว่าถ้า ท่านสถิตอยู่นี่จริงแล้วก็ได้โชคจริงลูกหลานก็จะมาลำบวงสรวงและถวายเครื่องบูชาบวงสรวงนะครับวันนี้ได้โชคจริงๆครับทุกคน นะ เขาก็เลยจัดบายสีชุดมาบวงสรวงบูชาแล้วก็จะลำถวายครับเนาะได้เป็นแสนเลยว่างั้นนะครับเนาะแล้วก็มาร่วมอนุโมทนานะสร้างสรรค์สถานที่นี้ต่อครับ ตอนนี้กำลังจัดเครื่องไหว้บูชานะครับนี่ครับองค์ท่านนะครับนะ สวยงามครับงดงามครับตอนนี้กำลังปั้นลำตัวนะครับเนาะกำลังปั้นลำตัวครับ กำลังปั้นลำตัวขององค์ปู่อินทรนาคราชนะครับบารมีงดงามครับทุกคนครับนะเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้ท่านจะสร้างปาฏิหาริย์เปิดโชคลาภขอบารมีปู่ให้สร้างสรรค์ถ้ำให้สำเร็จสร้างสรรค์ถ้ำให้งดงามขอปู่ช่วยเปิดให้ลูกหลานด้วยเด้อปู่เด้อช่วยลูกหลานเด้อปู่เด้อ นะบารมีเจ้าปู่นาคา นะครับเนาะตอนนี้กำลังจัดบายศรีสวยงามมากครับบายศรีสวยงามมากครับนะคนที่ถูกลำทำบายศรีเองเลยนะครับนะ คนที่ถูกทำบายศรีมาบูชาท่านเองเลยนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะได้ชมกันครับทุกคน ครับถ้ำก็กำลังสร้างนะครับถ้ำก็กำลังสร้างครับนะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเนาะเหลืออ่าทำหินงอกหินย้อยแล้วก็ตกแต่งภายในครับเนาะ นี่ครับทุกคนบรรยากาศครับสวยงามครับ เดี๋ยวดูองค์ปู่ใกล้ๆ สวยงามจริงๆครับทุกคน ตอนนี้กำลังจุดธูปบูชาองค์ปู่เจ้านาคาอินทรนาคราชนะครับนี่ครับ คุณแม่ตู่นะครับได้โชคลาภนะครับนะวันนี้จัดผลหมากรากพฤกษาบายศรีมาบวงสรวงบูชานะครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อม กำลังจุดธูปครับ แล้วก็มาสมทบทุนนะครับสร้างองค์ปู่อินทรนาคราชแล้วก็ซื้อ อุปกรณ์เพื่อสร้างให้องค์ท่านสำเร็จสมบูรณ์งดงามครับ ขอบารมีปู่เปิดช่วยลูกหลาน ตื้อขัน <coughs> ตอนนี้ก็จะอธิษฐานบูชาขอบารมีเจ้าปู่นะครับทุกคน กำลังจุดธูปเทียน สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ กายวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีอินทระ นาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิ วันนี้ข้าพเจ้าขอไหว้บูชา นำเครื่องสักการะบวงสรวง บายสีเทพนาคราช บายสีเทพบายสีปากชามผลหมากรากพฤกษาเครื่องบูชาพร้อมด้วยขันห้าพวงมาลัยดอกไม้หมากภูบุรีนำมาบูชาถวาย องค์ปู่เจ้านาคาขอบารมี เจ้านาคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสถิตสถานอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ทั้งพ่อพญาเต่านาคราช องค์พระอินทร์พระพรหมเทพเทวดาพ่อพระนารายณ์เจ้าที่ถิ่นนี้เทพนาคราชทุกเหล่าตระกูล ขอเชิญท่าน มารับรู้วันนี้ลูกหลานมีโชคลาภได้ทรัพย์เงินทองตามดังอธิษฐานจึงจัดเตรียมเครื่องบวงสรวงมาบูชาสรรเสริญคุณท่าน ด้วยวาสนาหรือบุญญาฤทธิ์ของเทพเทวาเจ้านาคาให้พรได้โชคลาภวันนี้ได้นำเครื่องบวงสรวงมาบูชาขอเชิญท่านมารับ ทั้งจะลำถวายมือท่วงท่าลีลา จินตรีราบูชาแด่องค์ปู่เจ้านาคาพร้อมนำทรัพย์ปัจจัยมาบูชาพร้อมจะสร้างสรรค์ ซื้ออุปกรณ์มาสร้างสรรค์ให้วังนาคาของปู่เจ้าสำเร็จงดงามขอเชิญท่านมาสู่รับรู้ด้วยเถิดอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนาเลยครับ สักเคกาเมจารุเปคริสิขรตเตจันตริเกวิมานีทีเประเทจคาเมตโรวนาคหเนเคหะวตุมิเกเตปมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยคากันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาทโวมีสุนันตุธรรมสวนการโรอะยัมพทันตาธรรมสวนการโรอะยัมพทันตาธรรมสวนการโรอะยัมพทันตา ขอเชิญเจ้าปู่เจ้านาคาเทพเทวาทุกองค์จมพระรักษีทั้งปู่อินทรนาคราชปู่อนันตนาคราชอนันตไสยนนาคราชมุจรินนาคราชอืรือนาคานาคราชสัตตนาคราช บารมีธนมุนนาคราชจงนาคานาคราชเทพนาคาทุกองค์เจ้าเทพนาคีทุกองค์เจ้าขอเชิญท่านมารับรู้รับเครื่องไหว้บวงสรวงสักการะและการบูชาเพื่อที่จะรำถวายขอเชิญท่านช่วยเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองรับสิ่งที่อธิษฐานและปรารถนาทุกประการสาธุ อธิษฐาน จะนำพวงมาลัยกับกับขันบูชาท่าน จะรำถวาย อธิษฐานเอาเลยว่าเช่นนี้ โศกโศก นี่กำลังจุดธูปเสี่ยงโชคนะครับทุกคนแล้วก็จะได้รำบูชาท่านนะครับ ตอนนี้จุดธูปขอเลขต่องวดนะครับทุกคน ขอให้ท่านสร้างปาฏิหาริย์เปิดเลขทิพย์แม่นๆตามตัวตรงๆ พร้อมแล้วก็เตรียมเพลงเลยนะครับเพลง ตอนนี้ก็กำลังรำถวายนะครับ จุดธูป อืม ใส่ไม้ไว้ใส่ แม่ยางไปทางพี่ สาธุสาธุขอบูชา สาธุทวงมาลาทรงที่ควรไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทานโรคาราคีกิเลสมารอันธพาลอันธการให้เสื่อมสูญพระเดชคุณพระจันทร์โอยภัยสุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล ครับนี่แหละครับนะ แม่ที่เรียกว่าแม่ตู่นะครับถือว่าเป็นแม่ที่มาทำบายศรีประจำสำนักนะครับ ท่านมีโชคมาติดต่อกันนะครับนะเจ็ดงวดติดแล้วครับทุกคนนะงวดนี้ท่านได้โชคนะหลายแสนนะครับหลายแสนต่องวดกันรวมแล้วก็เกือบล้านแล้วครับนะงวดนี้ท่าน ได้มีโชคลาภก็เลยมาขอลำบูชาองค์ปู่เจ้านาคาในถ้ำแล้วก็มาช่วยสมทบทุนสร้างถ้ำนาคานะครับนะก็เลยมาลำบูชาท่านตามที่อธิษฐานว่าถ้าได้โชคลาภติดต่อกันแล้วก็ได้หลักแสนหลักล้านก็จะมาลำบูชาท่านตามสัจจะที่อธิษฐานไว้กับท่าน เมื่อท่านประทานพรให้ได้ทรัพย์ ก็มาลำบูชาท่านและนำบายศรีนำพวงมาลัยนำปัจจัยมาร่วมสร้างถ้ำนาคาให้สำเร็จสมบูรณ์นะฮะตอนนี้ก็มารำนะครับจัด ลำคนเดียวสามเพลงนะครับ ขอให้มีโชคและก็ร่ำรวยได้ทรัพย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปปู่เจ้านาคาเจ้าขาปู่อินทรนาคราชปู่อือลือปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมา คุณปู่นาคาทั้งเก้านาคาธิบดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ก็ช่วยเปิดทับเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคลาภนะลูกหลานก็ขอเป็นกระบอกบุญทานนำพาสร้างสรรค์ให้พญานาคและสายยานพญานาคได้สร้างบุญสร้างทานต่อยอดบารมี ถึงพุทธองค์วันนี้มาลำจินตราลีลาบูชาองค์ปู่นาคาขอปู่นาคาย่านาคีรับการลำบูชาและเสียงดนตรีถวายในวันนี้ด้วยเถิน และช่วยเปิดเลขทิพย์เลขโชคลาภทุกคนตอนนี้เลขโชคก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขโชคกันนะครับว่าได้เลขโชคอะไรกันทุกคน
โอ ตก
มาแล้วครับทุกคนเลขนะเห็นไหม มองไม่เห็นชัดนะครับเดี๋ยวเพราะว่ากล้องไม่โฟกัส อ่าซูมก่อนครับซูมก่อน เห็นไหมครับเห็นไหม อ่า
องค์โก ศรีสุโธนาคราชจอมปราบนาคาผู้ยิ่งใหญ่พระบารมีเกริกไกร เกริกไกรสมนามไทย ทิพบดี นางนาคีผู้ของเขา เจ้ายาสีปทุมมา ชายาผู้องค์โอทาน ผู้ทานบาดาลไทย เกิดเด่น ว่านาเชนคำชะโนด งามตระการ เมืองบาดาลองค์นานาชี ศรีสุโธ บารมีอาทิตย์บดี มหาราชนาคา
อันนี้จะเป็นเจ็ดแปดหรือเปล่าทุกคน จุดธูปสองอัน
มหานครบาดาล ตำนานฝั่งซ้าย
เถิดไทยนาคา ตะคีฝั่งโค้ง เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดนี่ครับทุกคนเลขนี้
ศรีสัตนาครา
แล้วก็ เลขนี้ครับมีสองอันนะครับที่จุด
ด้วยพระบารมี
เทวี ได้เลขมานะครับจุดธูปสองอันเลขธูปสองอันตรงกันเลยทุกคนทุกคนก็พิจารณานะครับเนาะขอบารมีองค์ปู่เจ้านาคาเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคลาภให้ทุกคนร่ำรวยขอปู่นาคาเปิดโชคลาภครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะ เปิดทรัพย์เงินแสนเปิดทรัพย์เงินล้านเด้อครับเด้อนะมีโชคอย่าลืมเด้อทุกคนเด้อได้โชคนะมาร่วมสร้างถ้ำนาคากันเด้อทุกคนเด้อมาร่วมสร้างถ้ำนาคากันเด้อ ขอปู่นาคาเปิดเด้อปู่เด้อครับช่วยเหลือลูกหลานให้ร่ำรวยผ่านพ้นวิกฤตโควิดโรคร้ายภัยร้ายไปให้ได้ช่วยนำพาให้ลูกหลานมีทรัพย์มีเงินมีทองเด้อปู่เด้อ
ครา องค์น้อง หวังนาคา องค์น้อง หวังนาคา ปกป้องมโน จะพองโมบานทรงงามประกาศทั่วบ้านไทย บ้านขบง ดำรงธรรมโดยน้ำพระทัยอาหาองค์ พระสงฆ์เมตตาแห่งห่วงมา